สวัสดีครับทุกท่านครับ ที่มองเห็นตัวสีขาวๆก็คือหงส์นะครับ หงส์หรือว่า Swan นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ หงส์ก็จะเป็นสัตว์ที่มีตระกูลเดียวกันกับเป็ด และก็นกเป็ดน้ำนะครับ มีลักษณะทั่วไปก็คือ มีขนสีขาวทั้งตัวนะครับ จากงอยปากสีเหลืองส้มนะครับ และมีปุ่มสีดำที่ฐานของปากนะครับมักรวมฝูงกันอยู่ในบึงน้ำนะครับ เพื่อหากินพวกพืชน้ำ และสัตว์น้ำขนาดเล็กนะครับ พบในทวีปเอเชียทางตอนเหนือนะครับ แล้วก็ยุโรปทางตอนเหนือนะครับ อเมริกาและออสเตรเลียนะครับ หงส์ทั้งหมด มี 6 ชนิดนะครับ หงส์นะครับมี 6 ชนิดก็จะมี หงส์ดำนะครับ หงส์ตัวสีดำนะครับ หงส์แตรนะครับ หงส์ทุนด้านะครับ หงส์กู่ หงส์ขาวคอดำนะครับ และหงส์ขาว นี่ครับ หงส์ขาวเป็นชนิดที่รู้จักกันดีที่สุดนะครับ หงส์โดยทั่วไปแล้วก็จะ ไม่พบในประเทศไทยนะครับ เป็นนกที่แพร่ขยายพันธุ์ด้วยการวางไข่นะครับ มีระยะการฟักไข่ประมาณ 35-37 วันนะครับ ขณะที่ฟักไข่นั้นนะครับ จะมีอุปนิสัยดุมากนะครับ เพื่อปกป้องไข่ โดยปกติแล้วนะครับ หงส์เป็นนกที่มนุษย์ไม่ใช้เป็นอาหารนะครับ แต่จะเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงสวยงามนะครับ มักเลี้ยงตามสระน้ำต่างๆนะครับ ตามสวนสาธารณะนะครับ หรือสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะหงส์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มนุษย์ถือว่ามีความสวยงามสง่างามนะครับ ท่วงท่าอ่อนช้อยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อว่ายน้ำช่วงคอที่ยาวระหงส์นะครับ จะโค้งงอเป็นรูปตัว S นะครับ อีกทั้งยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความรักนะครับ และความงามต่างๆ เนื่องจากเป็นสัตว์ที่มีคู่เดียวไปตลอดชีวิตนะครับ ได้มีการใช้หงส์ในสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น นิทานปรัมปราต่างๆนะครับ ในส่วนในความเชื่อของชาวจีนนะครับ หงส์ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิงนะครับ ถือเป็นสัญลักษณ์ประจำองค์ฮองเฮานะครับ เคียงข้างกับมังกรนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเพศชายนะครับ มังกรนะครับ หงส์สัญลักษณ์ของเพศหญิงนะครับ ประจำองค์ฮ่องเต้นะครับ และก็ยังจัดว่าเป็น1ใน4ของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกครอง โลกมนุษย์และสวรรค์นะครับ หงส์นะครับ เป็น1ใน4นะครับ ถือเป็นสัตว์อมตะนะครับ ไม่มีวันตายนะครับ และหงส์ก็ยังถือเป็น พาหนะของพระพรหมนะครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตรีมูรตินะครับ ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์นะครับ ในประเทศพม่า หงส์เป็นตำนานของการกำเนิดเมืองหลวง เมืองหงสาวดีนะครับ ของชาวมอญ และเป็นสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์หงสาวดีนะครับ ตาม ที่ตั้งชื่อเมืองหงสาวดีนะครับ จึงถือได้ว่าหงส์เป็นสัตว์มงคลนะครับ เป็นสัตว์มงคลของหลายประเทศของหลายชาตินะครับ นิยม นับถือหงส์นะครับ เป็นสัตว์มงคล เป็นสัตว์นำโชคนะครับ หงส์นะครับ เนี่ยครับหงส์นะครับ ด้วยสีขาวนะครับ สวยงามนะครับ จึงทำให้เป็น สัตว์ที่ ผู้คนหลายประเทศนะครับ นิยมเลี้ยงเป็นสัตว์นำโชคนะครับ นะครับ หงส์นะครับ สวยงามนะครับ หงส์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ